รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี และเจ้าหน้าที่ ร่วมทำกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยร่วมกันร้องเพลงชาติ และกล่าวถวายอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ และร่วมกันสำรวมจิตภาวนา ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าว การจัดกิจกรรมในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความจงรักภักดี และความผูกพันของประสบนิกรชาวจังหวัดลพบุรี ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยทุกคนที่เข้าร่วมพิธีต่างน้อมจิตอธิษฐาน และตั้งมั่นที่จะดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาท และสืบสานพระราชปณิธาน ในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประเทศชาติสืบต่อไป